สวัสดีครับ ผม k bank proshop วันนี้จะมาสอนติดตั้งชุดปิดระบบ I Stop Honda CRV g five นะครับ ง่ายเพียงปลายนิ้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราถอดชุดปรับแอร์ออกก่อนนะครับ ดึงได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นแค่คลิปล็อกนะครับ แล้วก็ปลดสายออกนะครับ แล้วก็ง้างตรงนี้นะครับขึ้นมาปลดสายนะครับ แล้วเอาชุด Idle Stop นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ปลั๊กเดิมเข้ามาเสียบของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราก็จัดสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะฮะนี่นะครับ แบบนี้นะครับ ดูเดือยให้ตรงล็อกนะครับ ตรงล็อกแล้วเราก็กดเลยนะครับ แล้วก็เอาปุ่มปรับแอร์มาใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนสตาร์ทกันนะครับ สักครู่นะครับ อ่า นี่นะครับ ประกอบกลับไปแล้วนะครับ ผมจะทำการสตาร์ทแล้วนะครับ นี่ครับ เหยียบเบรกปุ๊บ สตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ นี่ครับ ชุดปิดระบบ I Stop ทำงานเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลั๊กตรงรุ่นใช้งานได้จริงนะฮะ ติดตั้งง่ายเพียงปลายนิ้วนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะไม่เสียจังหวะในการขับรถ หรือว่าเวลาจอดแล้วจะออกตัวตามไฟแดงตามแยกต่างๆแล้วนะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หากชอบ หรืออยากให้ผมทำคลิปอื่นๆนะครับ สามารถแนะนำหรือ inbox ใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ